สวัสดีครับทุกท่านครับ เมื่อนี้ผมอยู่ที่บ้านชานุมาน อยู่ที่ห้องเรือเทศบาลชานุมานอำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ นำพาทุกท่านมาเบิงเรือโบราณลำหนึ่งครับ ขนาดบ่เกิน 30 ฝีพาย เป็นเรือโบราณชื่อว่าเรือ สี มิ่งเมืองครับ เป็นเรือโบราณลำแรก เป็นเรือลำแรกครับของชุมชนบ้านชานุมานครับ เรือลำนี้เคยโซ่ ยืดโซ่พายได้โซ่ได้นะครับ เป็นเรือโบราณ ขนาด 30 ฝีพายครับ นี่ครับขนาดของการโซ่ครับ แต่ก่อนนี่ การโซ่นี่ครับใส่เชือกครับคล้องขาครับนี่ครับ เป็นเชือกครับ
ผมสิไปขอโต
ครับคล้องขาครับนี่ครับ คล้องขาโซ่ครับ นี่ครับ โซ่ได้หลายครับ เรือลำนี้โซ่ได้ หนึ่งคู่ หนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่หกคู่ หกคู่ครับ เป็นเรือโซ่โบราณครับ นี่ครับโซ่ได้เป็นเรือโบราณ เป็นเรือเก่าแก่ของชุมชน บ้านชานุมานครับ